สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อหลอดนะครับ เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้อง ในงวดก่อน เพิ่นฝันได้ 89 นะครับ เลขออกเพื่อนบ้าน 86 นะครับ ก็มีเอฟซีเพิ่นโชคหมานนำ บอกให้ตามตำลาวมื้อนี้ให้นะครับ ก็เลยไปตามให้แล้วเด้อนะครับ พ่อหลอดก็ฝันดี ได้เป็นโตคือเก่า ลองไปติดตามว่างวดนี้เพิ่นฝันแบบใด ไปติดตามกันด่วนๆเลยครับ สวัสดีครับพ่อหลอดครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมอรวยกับแม่ตุ้ยมาด่วนๆเด้อ พอดีมื้อนี้มาตามเลขลาวให้พี่น้องเอฟซี ได้ยินนั่นเพิ่นว่าเขาเจ้ามีโชคนำ เขาเจ้าเลยโอนมาให้เป็นพี่นัท โอนเงินมาให้พ่อไอ้ 300 บาท เอาพ่อซื้อกล้วยมาฝากนำ
เออ
ซื้อกล้วยมาให้กินนำเนาะ เด้อพ่อ เงินคุณนัทฝากมา 300 เด้อ
เจ้าถืกเลขลาว
ครับผม เอาไว้พรเพิ่นเนาะ ว่าแล้วผมบ่ได้กลับหัว เพิ่นเก่งกว่า
เจ้าเก่งกว่า
เอ้ย เจ้าซื้อจังไหนจังซี่จังซี่ดิ
ว่าก็ซื้อตั้ง 89 แล้วเนาะ ครับ อันแนวพ่อฝันว่าได้ก็ฝันว่าไปสอน
ฝันว่าไปสอนได้กุ้งกับปลา
เออ
ติดกุ้งกับปลาก็เลยอันลงให้พ่อ 79 กับ 89 นั่นว่า
ก็ได้กุ้งกับปลานี่เนาะ
ก็ซื้อแต่ 79 89 นั่นว่า
ก็ตีง่ายๆล่ะ
69 บ่ได้ซื้อแล้ว
โอ้ สิวางเลยเนาะ
เอฟซีเขาเก่งเขาถืกกว่าเฮา
ผู้คนเก่งมันก็ได้ใส่นำเนาะ เขาเจ้าก็ว่าพ่อหลอดฝันแม่นนี่ล่ะ เขาเจ้าก็ห้อย เขาเจ้าจอบอยู่แล้วนะ
มันออกอีกซี่หนึ่งนี่พ้องสิได้หลายบาทว่ะ มัน
ก็ว่าจะซื้อตอนนี้ล่ะ มื้อแลงนี่ว่าต่อ
เอ้า คือว่าจั่งซั่น พ่อฝันว่าจั่งใด
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้
ฝันแบบบ่ได้ตี
เนี่ย เงินมาให้จังไหนจังให้ 40 บาท ข่อยว่าจั่งซี้ ข่อยสิว่าไปซื้อของ ข่อยว่าจั่งซี้
เออ
เออ เงินมีเท่านี้เนี่ย พ่อใหญ่มันว่าจั่งซี้แหม 40 บาท ว่าจั่งซี้แหม ข่อยสิว่าซื้อ 40 41 ข่อยว่าจั่งซี้
ผมความคิดพ่อน่ะ
เออ ความคิดข่อยว่า
โอ้
มันสิว่าจั่งไหนซั่นเลย
เป็นคนหรือเป็นผีวะ
ฝันว่าจั่งซี้ติ ฝันคือข่อยติ
ฝันคือกัน
ว่าอีหลี คนละฝันอยู่ แต่ว่า
บ่ได้ฝันแบบนี้
มันลักษณะเดียวกัน
บ่ มันเลขตัวเดียวกันติ
เออ เลขตัวเดียว
เออ
เอ้ย จักสิว่าจั่งใดซั่นน่ะ
พอลี่แล้วฝันอัน ลงไปสาง ไปปวดเยี่ยวไปรีเยี่ยวในสาง เลยอวยหันหลังให้ มียิงมาแต่ไสบุมันมาอันข้างหลังเพิ่น เลยตื่นไปหันหลังไปหันหน้าหาเขา เขาเลยกำหำเพิ่นไปใส่ของเขา
41 บ่ค่ะ
แล้วมันตรงกับพ่อหลอดงงกันนะ
แล้วตี 41 กับ 40 เนาะ
เออ ก็ตีกัน
ข่อยก็ตีจังซี่ล่ะ
เข้ากัน
เออ ฝัน เพราะว่าเอาเงินให้ข่อย 40 บาทนะ
ฝันเมื่อไหร่เดี๋ยวพ่อ
ฝันเมื่อคืนเนี่ยข่อยว่าสิซื้อ
เอ้า
ปัญญานี่ก็ฝันเมื่อคืนเหมือนกัน
ว่าสิซื้อเลขอันไทยล่ะ ว่าวันที่ 1 สิงหา
เอาไทยนำ
ข่อยว่าสิซื้ออยู่
โอ้
วันนี้นะ
ข่อยว่าวันที่เท่าไหร่ ข่อยลืมวันที่ไหม
แสดงว่าตามไทยนำเนี่ย พอว่าไทยนำเนี่ยมัน
เออ
เอาไทยนำรัฐบาลไทยก็ลาวเนาะ
เออ ข่อยว่าซื้อมื้อแลงล่ะตัวนี้ โอ้ แต่ว่ายามนั้นข่อยซื้อตัวนี้ล่ะ
ยามเด็กไทยสิซื้อเด็กไทยนำ
เออ เอาเพราะ
มันสิเข้ากันอยู่ดิ ข่อยว่า
เออ เพราะว่าพ่อหลอดแล้วว่าไทยนำหั่นนี่ก็เลย
แล้ว
อยากเสียโอกาสพี่น้องนำ เอาไปทั้งซื้อเหล้าก่อนจะไปไทยเนาะ
เออ
วางสัตว์จะไป ที่แรกว่าจะเอาแต่เหล้า พอแล้วว่าจะซื้อไทย
เออ
มันก็เลยว่าหันไปไทยของเราเอาสองอันโหลดเนาะ
เออ
ซื้อมาแรงแล้วต้องไปไทยต่อ
เออข่อยวางสั่นละ
เออเออ
เลขซ้ำนี่ละข่อยวางสิ
เออเออ
แต่ว่าข่อยสิซื้อ11อยู่ มันก็มีซ้ำนี่แหม
ฮะ
มีซ้ำนั่น
มันก็ว่าเสียน้ำพอไม่ได้เสีย
เกิดมาตั้งแต่
11ชื่อรุ่นเลขเล่า
ฮะ
ชื่อเลขไทยวันที่1ข่อยยังสิซื้อ11
เออวันที่1มัน้ซื้ออัน
โอ เอา
เออวันสิงหาวัน
ซื้อเลขลาว
เอา
นั้นที่1สิงหาเห็นไหม
เพิ่นเว้าเนาะเว้าเนาะโอ้วันที่หนึ่งซื้อ11น้ำ
เออ ข่อยสิซื้อตัวนี้ล่ะเลขซ้ำนี่ล่ะ
สามตัวนี่เต้
เออ
โอ้เอาแม่ตีลง11น้ำบ่ได้นะ เลขกันเนาะ
ตัวน้อยๆ
จริงๆแล้วว่าซื้อ41 40 11ความหมายพอซื้อไทย
เออ
ต้มมันมักเนี่ยแต่ว่าฟันมันขึ้นเลยเขาก็ใน40 บาท
เออ
บัตร41นี่ขึ้นมักแต่ว่าขึ้นซื้อขึ้นเด้อ
สิมักแล้วเขาเอาเงินน่ะ40 บาทนึงไหม
เออ
เขาจะซื้อเลขแล้วเนี่ย
เอาเนาะ
เออ
ชัดๆแล้วเนาะไม่ตื่นเนาะ
ชัดๆเนาะฝันคือกันได้บัด
โอ้ แปลกอยู่พอลี่กับแม่
พ่อใหญ่หลอด
พอลี่กับพ่อหลอดฝันตรงกัน
ฝันเพื่อนคือกันนะเออเดียวกันตัวเดียว
ฝันเลขตัวเดียวกันฝันมันขึ้นด้วยกันพร้อม
เออ
พอไปตื่นอย่างนี้ว่าพ่อหลอดฝันได้40 41ห้องกากละเว้ยเลยเอาเงี้ยดิเป็นหยังซั่นเนาะ
แล้วก็สิว่าสินำตัวนี้คือกัน
เพราะว่าชื่ออยู่แล้วนะ
เพราะว่าหมอรวยว่าเฮาลองเบิ่งมาตัวละร้อย
อ่า
จะลองก็ลองแล้ว
แล้วมันเข้ากันหลายคนพอดีนะ
มันเข้ากันนะ มันซื้อหน่อยก็ได้หน่อยนะ
เออ น้ำเสียก็เสียตัวน้ำได้ก็ได้ตัวเนาะ
ร้อยหนึงก็ได้เป็นพุ่นละ
เออตั้งวางได้แล้ว
ล่องจังหวัดเป็นหยังเฮาเพิ่นดอกแล้วว่ากัน
ลอ
<laughs>
หาได้เงินใส่ว่าซั่นน่ะ
งเบิ่ง หาได้เงินหลาย
ซื้อตัวละ5 บาทเขาก็ขายดิ
แม่นเนาะเนาะ
บาทเดียวก็ขาย
เออ
เริ่มจากบาทเดียว
โอ้ยพ่อเป็นผู้ชายมีหยังพ่อบ่เงินให้
ผู้หญิง
เดี๋ยวจักเขาบ่
นั่นยิ่งอีก
บอกว่าจัก
เดี๋ยวมาขอเฮียนเขาบ่หรือจังได
บ่มันมาเอาเงินมาให้ข่อยวางแม่มาขึ้นละ
ให้หน้าบ้านบ่เรื่องใด
เออมันนางว่านี่ละ มันนั่นว่าสิเอาน้ำให้มัน
เออน้ำเขากิน
น้ำเขามาอันนั้นแม่เขามาส่งน้ำแม่
ส่งน้ำ โอ้
เนี่ยก็ตีหนึ่งคือเขาจะเอาน้ำ
เออ
นี่เอาน้ำมาให้
เออ
หรือเขาจะเอาน้ำให้เขา
เอาเสียวถังให้เขา
อ๋อจะดังให้เขา
บัดนี้ข่อยเอาเงิน100 บาทให้มันมันก็จะว่าเอ้า เจ้าทอดมาจากไหนจะทอด40 บาทข่อยว่าสิข่อยว่าจะซื้อของใหม่ว่าซั่น มันก็จะว่าเอาเงิน40 บาทให้ข่อยตัว เงินทอนข่อยบ่มีมันวางสิแม่
โอ้
เออ
น้ำกระถังวานในฝัน
ถังเดียวมันเอามาส่งนั่นน่ะ
ถังเดียว
ตีหนึ่ง
อ๋อถังเดียวเงินลอยเขา
เออ
บ้านนี้ลอยเขาไปแล้วเขาได้ทอดมา40
เออ
โอ้ความหมายเข้าใจแล้วเนาะ
คือทอดมาจังซี่ข่อยวางซี่แหม
อันถังเดียวก็แบ่งแต่ว่า
เออ
พอได้วางได้บ่เนี่ย
วางไหนแล้วข่อยมีเงินตอนนี้เนี่ยข่อยวางซี่มีเงิน100เดียว
เออ
ได้รางไปบ้านน้องว่าเพิ่นเอาเงินให้ข่อยซ้ำนี่ล่ะ มันก็ทอด40 บาทนึงแม่
โอ้อร่อย
ถังละ 12 บาทนึงน้ำแม่
เออ
แต่มันสิทอดมาจังซี่ซั่นนี่ข่อยว่า
ทอนมา 40
ผู้หญิงล่ะ
ผู้หญิงนะ
เออ
เป็นผู้เดียวกันเนาะพ่อ
ผู้เดียวกัน
กับผู้มา
เออกับผู้มาบอกข่อย
ผู้มา
อันมาเคาะประตูบ่
เคาะประตูนะ
มันบ่เคาะประตูมันย่างมานี่ละ
ก็นั่นล่ะสิแม่นผู้เดียวกันบ่
ข่อยนอนอยู่นี่ละ
เออเออ
แต่ว่า มันน่ะ เอาน้ำมาส่งมันวางที่ข่อยเลยว่าเอาน้ำบ่เบิดข่อยวางที่บ่เบิดเก่าตัวว่าซั่นเอาน้ำมาให้แม่ว่าซั่น ข่อยก็ย่างมานี่ละขอเงินร้อยให้มัน เออเงินข่อยมีเท่านี้ละข่อยว่าสิมี100ยายดังไปบ้านของว่าเพิ่นไปซื้อของมากินเลย จังสิทอดจังซี่ข่อยวางสิคือทอด40
เออ
บาทข่อยวางสิทางละ12 บาทน้องแม่ข่อยวางสิ
เจ้
จะทอดบ่ถือ
โอ้ได้ฟันพอเว้าอีเด้
เออ
พอเว้าเรื่องถัง12 บาทอยู่
เออ
โอ้ เอาเนาะ
ข่อยก็ได้ซื้อซ้ำนี่ล่ะ เออ
เอาตามนั้นเนาะจะตีเข้าใจแล้วเนาะ
ค่ะ
เอานะครับล่าสุดนี่เนาะพอฟันมันขึ้นเนาะ พอหลอดฟันมันขึ้นเด้อ
ผู้ใดสิมักก็มักตัวบ่มักก็บ่มักคนแล้วข่อยว่า
ครับ พอหลอดแล้วฟันว่าอันไม่ยิ่ง มา เอาน้ำมาส่ง
ค่ะ
เออ
พอแล้วอันเต็มอยู่เลยเอาถังเดียว ถังเดียวนี่ราคา12 บาท
เออ
บาทนี้เลยเอาเงินให้เขา100
เออ
เขาเลยทอนให้40 บาทหนึ่งเขาว่ามีเท่านี้
เออ เออ
พอเอาคือทอนเท่านี้เหรอเจ๊
เออ
ถังคือถัง12 บาทหนึ่งคือทอน
40 บาท
40 โอ้พ่อเอาว่าบาทเนี่ย
เออ
ได้เอาบ่ได้ฟัน
เอาตัว
เอาอยู่มา40
เออเอา
โอ้
40 บาทมันว่า
ครับผมบาทนี้ใจพอได้มัก40กับ41บ่
เออข่อยมักซ้ำนี่แหละ
บาทหนึ่งหนึ่งไว้ซื้อเลขไทย แม่นบ่
<laughs>
เอาก็แล้วบาทหนึ่งหนึ่งซื้อเลขไทยเนาะ
เออ
เอาก็ประมาณนี้ได้อนะครับสำหรับความฝันพอหลอด40 41แล้วก็11เนาะพ่อเนาะ
เออชีวิตข่อยซื้อวันที่หนึ่งล่ะข่อยว่า
อ๋อเสียซื้อวันที่หนึ่งเนาะ
เออ
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับ เดี๋ยวจังใดจังเลย อาจจะมาตามโค้งสุดท้ายทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออ
เออสำหรับรัฐบาลไทยเนาะ
มื้อแรกมันสิออกนะข่อยว่า
อ๋อจอบมาแล้วพอหลอดเอาเป็นว่าหลอดฮักแล้ว
เอ อมันสิออกเลขลาวมันสิออก
อืม
แต่ก็ว่ามักสิมักตัวนี้ล่ะ
เป็นว่าฮักเนาะ
เออ คือพญาลี่ล่ะ
แบบเดียวกันไหม
เออ
เออข่อยสิซื้อตัวนี้ล่ะสองตัวนี้ล่ะเลขเล่า
อัน ฝันไกลเลขใดมันไปนั่นนะไปนี่ก็ได้ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า
อืม
ไว้เลขไทยมันก็
หลายมืออยู่
บ่หลายวันเนาะ
เออ
วันที่หนึ่งคุณไหม
โอ
เลข้ไทยไหม
อันนี้ก็ล่องแรกก่อนนะพอเนาะ
เออก็ล่องมาแรงแล้ว
ขอบคุณพอหลอดหลายเด้อที่แบ่งปัน
ค่ะ
ทางดีพี่น้อง FC เนาะ
เออ
ถ้าหยังอีกเนาะ
เด้อ ให้ยูทูบมาบอกฝันฟังหน่อยได้ไหม ฝันเป็นวะ
ฝันเป็นอยู่
เจ้
เฮ้ยถึงนะเนาะหัวแรงไหม
แม่น
ครับครับ
ซื้อตัว บ่แน่แล้วเนาะฝันแม่นอยู่
อ่า
เฮ้ยเจ้าบ่ซื้อติ มือ
ซื้ออยู่ของบ่ได้ซื้อตัวนี้
วันศุกร์
ผมไม่ได้ครับหัวมันแล้วเนาะหลายตัวเนาะ
อันนี้สิได้ซื้ออยู่นี่เข้ากัน
เอ้า มื้อนี้ก็สรุปว่าพ่อหลอดฝันนี่ล่ะ คือว่าเนาะแม่ตุ้ย สิฝันว่าผู้หญิงมาถ่ายน้ำ มาเอาน้ำมาส่ง
ค่ะ
ส่งอันพ่อหลอดว่าเตรียมก็เลยบ่ได้นะครับ ได้ถังเดียว เอาเงินให้เขา 100 เขาทอนมา
40 บาท
40 บาท ในราคาถังละ 12 บาท เพราะว่าเอาคือทอนเท่านี้อะซั่น อันนี้กันเท่านี้แม่ซั่นนะ แต่ว่าพ่อหลอดก็ได้เอาเด้อนะครับ ในความฝันน่ะ 40 บาทของเขาได้เอาอยู่นะครับ ขอโทษขออภัยหลาย พอดีเขาจะตัดหญ้า มันก็เลยดังเนาะ
ค่ะ
เอาพ่อหลอดว่าจะซื้อ 40 41 กับ 11 นี่แหละนะครับ ประมาณนี้แหละความฝันพ่อ ให้โชคให้หมานเนาะพ่อหลอด ในงวดนี้เด้อนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ละ สิซื้อตัวนี้ละ พอนี่สิซื้อตัวนี้ติ
เออ น้องฝันเหมือนกัน เราก็ฝันอันเดียวกัน